ท่านผู้ชมครับบรรยากาศสบายๆที่กรุงโซลนี่ไม่ธรรมดานะครับเราได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยนะครับหลายๆแห่งที่มีโอกาสไปถ่ายทำรายการโทรทัศน์รายการเก่งยกกำลังสามในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่ซานฟรานซิสโกที่อเมริกา งานเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับว่าการบูรณาการเรื่องความรู้เพื่อต่อยอดให้เกิดทักษะแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก วันนี้เองฮะคณะนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพปริญญาเอกนะครับได้มีโอกาสมาสัมผัส แล้วมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อกันและกันครับเรื่องพวกนี้เองเนี่ยนะครับจะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าทำอย่างไรการบูรณาการสังคม โดยใช้การพัฒนาทุนมนุษย์ โดยเอาทฤษฎีการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมาใช้กับประโยชน์สูงสุดครับ เกาหลีใต้นั้นเป็นวิธีการส่วนหนึ่งนะที่น่าสนใจมากช่วงนี้เองเป็นช่วงที่เป็นมหกรรมแห่งกีฬาครับก่อนหน้านี้เองเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าที่อินชอนก็ดีหรือว่าที่โซลก็ดีเนี่ยนะครับมีการจัดมหกรรมกีฬานั่นคือเอเชียนเกมแล้วล่าสุดณขณะนี้เองก็จะเป็นเรื่องของพาราเกมอยู่นะครับตอนนี้เองฮะมีเรื่องอยู่ที่น่าสนใจส่วนก็คือการพัฒนาทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยทำยังไงครับเราเห็นคนพิการซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสำคัญยิ่งของคนไทยเราเนี่ยนะครับได้มีโอกาสมาแข่งขันกีฬาที่นี่ แล้วพยายามเอาวิธีการผสมผสานให้เกิดบทบทเรียนบางสิ่งบางอย่างนี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นรากฐานในการพัฒนาคนในการพัฒนามนุษย์ครับเกาหลีใต้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึงนะครับ เราจะเห็นนะครับว่ารถลาต่างๆ พวกนี้รวมทั้งวิธีการในการขับเคลื่อน แล้วก็วิธีการในการที่เขาจะดูแลต่อกันและกันเนี่ยไม่ธรรมดาครับนี่คือวิถีความเป็นคนเกาหลีใต้ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมีโอกาสไปดูวิธีการกระบวนการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำคัญยิ่งก็คือเราจะไปดูบรรยากาศของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงมาก เราจะไปดูเรื่องของ innovation management เรื่องของการเรียนรู้เรื่องนวัตกรรมต่างๆ คนเกาหลีมีกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นครับ วันนี้ทั้งวันเราจะเติมเต็มความรู้ตลอดเวลาครับ เอาละครับช่วงนี้นะครับบรรยากาศต่างๆนั้นเราเตรียมความพร้อมแล้วเดี๋ยวขอพักสักครู่นะครับแล้วเราค่อยเติมเต็มความรู้กันเพิ่มเติมต่อนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ